ใส่ลงไปเลยตามหูมันเลยจ้ะหูนี่ ไม่หลุ่นอยู่เด้ไม่ดึงเข้าไปอยู่เด้น่ะ โอ้ โอ้บักใหญ่บักใหญ่โอ้ บนหน่อยได้นี่ปลาไหลไงตัวนี้ ปอด สวัสดี เอฟ ซี ช่องมังยางขึ้นทินจ้า มื้อนี้มาใส่ปลาไหลหมายเก้าจ้าหมายที่มันมีหูหลายๆ พอดี เมื่อนั้นมาใส่ไปแล้วมันเหมือนมันดึงจ้ะแต่ว่าเหมือนบ่กินเบ็ดเข้าไป เอฟ ซี เพิ่นก็เลยแนะนำว่าให้ลองใส่สายยาวๆเบิ่งจ้ะ ก็เลยมื้อนี้ลองปรับแล้วมาใส่เบิ่ง หูก็หลายคือเก่า นี่เบิ่งหูนี่จ้ะบักใหญ่เลยนี่ เหยื่อก็เป็นเนื้อหมูคือเก่าจ้า ใส่ลงไปเลยตามหูมันเลยจ้ะหูนี่ หูนี่ใหญ่ใหญ่ เรียบร้อย หมายสำหรับหมายเด็ดเฮาจ้ามื้ออื่นมาเบิ่งผลงานนำกันจ้า จะได้บ่ ปลาไหลมันจะกินเบ็ดบ่ ติดตามจ้า สวัสดีตอนเช้าๆจ้า ไปไปยามเบ็ดปลาไหลเฮาจ้า ใส่ไว้น่าจะประมาณเกือบสิบหลังจ้ะ เป็นจ้ะเบ็ดเฮาอาจจะประมาณสิบกว่าหลัง ไปเบิ่งหลังแรกนำกันจ้ะ มีหยังกินบ่ อุ้ย หลังแรกแหม ไม่หลุ่นอยู่เด้ไม่ดึงเข้าไปอยู่เด้น่ะ มาลุ้นเบิ่งหลังแรกนำกันจ้า คือบ่ดึง โอ้ดึงแล้ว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  ดึงแล้วจ้าดึงแล้วดึงแล้วโอ้ โอ้ ดึงแล้วดึงแล้วโอ้ โอ้ตัวนี้ไหม มีใส่อยู่ตัวนี้ โอ้ดึงบักแฮง บ่ติงเลย อือ โอ้ยว่าหลุดเด้อ ไม่ว่าหลุดเด้อคือเป็นแบบนี้ โอ้ ไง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  จั่งใดคือว่าติงแล้ว มาแล้วจ้ะขึ้นมาแล้วโอ้ ไงอยู่ ไงอยู่หลังนี่โอ้ มันหมานจ้ะมันหมานหลังแรก หลังแรกเขามันหมานจ้า ให้เบื้องหลังต่อไปทำกันจ้ะ ไปจ้าเบื้องหลังที่สองเขา นี่ยังกินลงไปบ่ อุ้ย มันมีมันมีแนวดึงแนวดึง ได้รุ่นแล้วหลังนี่ มารุ่นหลังที่สองนำกันจ้า นี่หยังบ่อะ มันไม่อย่างดึง อุ้ย มีแนวดึงดูโอ้ดึงดึงดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้ว ดึงอยู่จ้ะดึงอยู่ดึงอยู่ ดึงอยู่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  ดึงอยู่หลังนี่แหงอยู่ อาจจะซ้ำตัว หลังแรก โอ้ โอ้ดึงแหงดึงแหงดึงแหง โอ้ดึงแหงดึงแหงหลังนี่ไหม โอ้ โอ้บักใหญ่บักใหญ่โอ้ หลังนี่ไหม โอ้ใหญ่แหงใหญ่แหง โอ้หมาอีกแล้ว ใหญ่แหงจ้ะหลังนี่ ตัวที่สองไหมบักใหญ่เลย อ่ะอ่อนหวานจ้า ไปเบื้องหลังต่อไปเฮาจ้ะหลังที่สามแล้ว นี่อย่างเบา โอ้ มีแนวดึงมีแนวดึงได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วหลังนี่ มารุ่นหลังนี้น้ำกัน คือหยังบ่มีแนวดึง โอ้ยปลาไหลน้อยอะ <laughs> ดึงแล้ว ปลาไหลน้อยจ้าหลังนี้ นี่ ไปจ้าไปเบิ้งหลังต่อไปเฮาหลังที่สี่ละ หลังที่สี่มีหยังดึงลงไปบ่ หลังที่สี่จ้ะมีหยังดึงหนูอยู่เด้อ มันจะเป็นปลาไหลหน่อยจ้ะ ดึงดูดึงค่อยๆ ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว มันปลาไหลหน่อยขึ้นแห้งเถอะ ก็ดึงแห้งเถอะ อาจจะปลาไหลหน่อยนะตัวนี้ เสียขึ้นมาจังนี่ ปอดว่าติงเลย หลังนี่ไหม เริ่มขึ้นมาแล้ว โอ้โห ตัวน้อย ปลาไหลน้อย มาอีกแล้วจ้าแต้มหนึ่ง เราจะไปเบื้องหลังต่อไปอยู่ไกลกัน ผลงานเฮามา เดี๋ยวสี่ตัวละ ข้างหลังนี่เบิ่ง มีแนวมากินบ่ มันมีอยู่นะ โอ้ โอ้ มันบ่น้อยตัวนี้ มันบ่น้อยที่นี่หลังนี่น่ะ มันว่าปลาไหลน้อย โอ้บ่น้อยที่นี่ โอ้ มันบ่น้อยที่นี่ปลาไหลใหญ่ตัวนี้ ปอด โอ้ยใหญ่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 จ้ะ โอ้ย มาเบื้องหลังต่อไปน้ำกันจ้า มีหยังดึงลงไปอยู่ในหลังนี่ ดึงอยู่ดึงอยู่หลังนี่ ดึงอยู่ สิใหญ่บ่แค่นั้นล่ะตัวนี้ โอ้ ดึงแฮงอยู่เด้ หลังนี่แหม โอ้ปลาไหลน้อย ปลาไหลน้อยจ้าหลังนี่โอ้ย มันหมานอีกแล้ว ไปเบื้องหลังต่อไปน้ำกันจ้า เอ้า นึกว่าจะบ่ดึง นึกว่าบ่ติดแล้วเหลือสายตั้งหลาย ไหลน้อยอีกแล้ว นึกว่าจะบ่ดึง เมื่อกี้พยายามบ่วงหนูมาจ้ะใส่ไปหาหลัง โอ้ยหมานอยู่เด้ใส่ไปนะเจ้าของ อันนี้น่าจะเป็นลูกมันจ้ะนี่ โอ้บางไงเลยตัวนี้ ใส่บ่วงดีดคือเราจ้ะ หมานสองตัวอยู่ ใส่ไปใส่หลินไว้ซื้อไปหาหลังจ้ะ ได้เสย เดี๋ยวไปสรุปผลงานรวมน้ำกันจ้า จ้าสรุปผลงานรวมนำกันจ้ามื้อนี้ มื้อนี้ใส่บ่วงหนูไว้ห้าหลังจ้าได้ ได้หนูใหญ่สองตัวจ้าหมานอยู่ใส่เล่นๆซื่อๆได้เสย ส่วนปลาไหลจ้าเราไปซ้ำหมายเก่าที่งูได้หลายจ้า มื้อนี้ได้แปดตัว โคตรหมานเลยมื้อนี้น่ะ มีแต่ตัวแบบใหญ่ๆอ่ะ นี่ได้แปดตัวซ้ำหมายเก่างูบักอย่างหลาย จ้าสำหรับมื้อนี้ช่องเมืองยางคืนถิ่นขอลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า